ครูกัลยานะคะเป็นหัวหน้าวิชาการนะคะแล้วก็คุณครูปรีชาเป็นหัวหน้างานหลักสูตร
อืม อืม
แล้วก็ท่านรองน้ำเพชรนะคะฝ่ายบุคคลค่ะ ในทีมของของโรงเรียนในสคมฉะเชิงเทราของเราก็มาหลายโรงเรียนนะคะก็จะเป็นโรงเรียนเบญจมาศราชรังสฤษฎิ์นะท่านรองที่นั่งอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็เบญจมาศสองนะซึ่งเบญจมาศสองกับดัดรุณีแล้วก็เซนต์หลุยส์นั้นรู้สึกว่าจะทำ
อืม
เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะคะซึ่งเราก็ได้เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วนะคะสิ่งที่อยากจะจะฝากแล้วก็ขอคำขอความกรุณาจากมหาลัยก็คือจริงๆแล้วฉะเชิงเทราของเราเนี่ยมีโรงเรียนมัธยมนะคะอยู่ ยี่สิบแปด โรงเรียนนะคะแล้วก็มีเอกชนอีก สามสี่ โรงเรียนนะคะแล้วก็วิทยาลัยอีกหลายหลายมหาหลายหลายวิทยาลัยอยู่เช่นกันก็คือในส่วนของเรียนขนาดเล็กเรามีขนาดเล็กซึ่งโรงเรียนแต่โรงเรียนก็อยากคาดหวังค่ะอยากจะให้ลูกๆของเราเนี่ยได้เรียนมหาลัยได้เรียนต่อในระดับอุดมศึกษาแต่ติดในเรื่องของปัญหาหลายอย่างก็อยากจะฝากขอความเมตตาจากทางมหาลัยได้พิจารณาในเรื่องของโควต้านะคะ ปกติแล้วเราเคยเคยเคยทำ เอ็ม โอ ยู กับของมอบูเหมือนกันนะคะแล้วก็ของของของอะไรนะของของพยาบาลนะคะคือแต่ละโรงเรียนนี่เขาจะมีโควต้าให้โรงเรียนตามสัดส่วนนะคะของจำนวนนักเรียน อันนี้นะแต่ละคณะหรือแต่ละสาขาขึ้นอยู่กับโรงเรียนนะคะว่าเขาจะเด็กเขาจะสนใจคณะอะไรสาขาอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าอยากจะขอเป็นโควต้าเป็นรายโรงเรียนเลยนะคะโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กถ้าหากว่าเขาได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในระดับอุดมศึกษาแล้วนั่นหมายถึงว่าการสร้างเครดิตให้กับโรงเรียนของเขาด้วยนะก็อยากจะขอฝากในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ